ครับทุกคนวันนี้ผมพาทุกคนมาที่ช็อปของ T-Speed นะครับมาพบกับพี่ตุ้มนะครับพี่ตุ้มสวัสดีครับพี่ตุ้มแนะนำตัวกับเพื่อนๆนิดนึงครับ
สวัสดีครับผม ครับผมตุ้ม T-Speed ครับผม TSP Motorsport ครับ
ครับ ครับผม
ครับผม
พี่ตุ้มครับวันนี้มาขอความรู้พี่ตุ้มในเรื่องของการ modify Honda Lead
ครับผม
ที่กำลังเป็นกระแสในตอนนี้เลย
ใช่ครับใช่ครับ
ครับย้อนกลับไปก่อนพี่ตุ้มพี่ตุ้มทำรถซิ่งมาต่างๆหลายประเภทมากมายเลย
ครับ
คิดยังไงมาทำ Honda Lead ครับพี่ตุ้ม
ตอนแรกก็ไม่ได้คิดถึงรุ่นนี้เลยเพราะว่ามันรถมันก็คือดูทั่วๆไป
ฮะ
คือรุ่นใหม่ๆออกมา ของ Honda Yamaha แล้วเป็นรถสายเล็กด้วย
ครับ
เพราะว่า เราจับ รุ่นพวก Big Scooter อยู่ก็คือ Forza กับ X-Max
ครับ
ซึ่งอันนั้นทำค่อนข้างเยอะเลยครับผมคือ
ฮะ
พวกพี่ๆน้องๆลูกค้าทั่วประเทศเอามาให้ทำ
ครับ
สองอย่างรวมกันน่าจะ มี 3-4 พันคันได้
อืมฮะ
ครับผม
ครับก็คือไอ้รุ่นใหญ่ๆพัฒนามันจนเรียกว่าจบแล้วล่ะ
ถ้าอ่านจบหมดแล้วใช่ครับ
ครับ แล้วตอนนี้ยังไงไอ้ Honda Lead 125 cc เท่านั้น
ตอนแรกน้องมันยุก่อน
ครับ
แล้วก็พอยุบวกกับตอนนั้นมีแกนฟิลาโน่ที่เขา เล่นกันอยู่ก่อนหน้านี้แล้วแต่ดันมีลีด
ครับ ครับ ฮะ
อยู่ คันหนึ่ง เขานัดรวมกันแล้วปรากฏ มันเฮ้ยมันดู เร็วกว่าฟิลาโน่มันดูขี่แบบบิดปูดบิดปูดบิดปูดก็เลย ไป ถอยกันมาซื้อกันมาประมาณนั้นนะครับผม
ครับ ครับ แล้วตอนนั้นตอนก่อนที่จะเริ่มทำ Lead คิดไหมครับว่า Lead มันจะพัฒนาได้ขนาดไหน
ไม่คิดว่าจะ ถึงขั้นนี้เพราะณตอนนี้นี่ปรากฏ
ครับ
มันเลยพื้นฐานเครื่องบล็อกเล็กไปอีกระดับหนึ่ง
ครับ
กลายเป็นว่า ตอนนั้นเนี่ยคือเราไปทริปไกลๆระดับแบบ ภูทับเบิกเนี่ยมันไประดับ500โล
ครับ
ซึ่ง เราขี่ ฟอร์ซ่าพวกขี่ X-Max อะไรอันนี้สบายลอยตัว106 170ดี
ฮะ
ไม่เหนื่อย
ครับ
แต่คนที่ขับ PCX ยืน140หมดคันเร่งตลอดเวลา สายพานเม็ดติดคือไปถึงนี่วาวเวิลด์ รถคือกำลังเครื่องรถเลยคือมันไม่พอมือที่จะขี่ที่ไกลๆโดยที่ว่าใช้ความเร็วค่อนข้างเยอะ
ครับ
แต่ ลีดณตอนนี้ แทบจะไม่ต่างอะไรกับ X-Max Forza แล้ว
ครับผม
เพราะความเร็วตอนนี้นี่ที่เราทำนะตอนนี้ มันแตะ200แล้วประมาณนั้น
อืม ครับผม
ครับผม
ย้อนกลับไปในตอนที่พี่ตุ้มเริ่มพัฒนาตัว Lead step แรกๆพี่ตุ้มเริ่มพัฒนาจากอะไรก่อนครับ
แรกเริ่มเลยสำหรับรถใหม่ๆของทุกๆรุ่น
ครับ
มันจะต้องจบที่ ชามใบเดียวก่อน
ครับ
เพื่อให้เห็นว่าจากรถวิ่งได้แค่100 110เฮ้ยมันวิ่งได้140นะอะไรประมาณนี้ครับ
ฮะ หลังจากนั้นในแนวทางการพัฒนาของพี่ตุ้มพัฒนาต่อไปยังไงครับ
คือพอมัน step เนี้ยกับรถเล็ก มันก็จะไปเหมือนพวก รถเล็กไซส์ต่างๆคือ มันมีข้อจำกัดเรื่องแรงม้าของตัวรถ
ครับ
ต่อให้เราทำชามดี ขึ้นได้ top speed ที่มากขึ้น สุดท้าย กำลังของรถมันก็ยังไม่พอมืออรรถรสในการขี่ของคนทั่วไปอย่างพวกเราเคยขี่รถที่มัน เร็วกว่านี้แล้วเนี่ย
ฮะ
อัตราตอบสนองมันเริ่มไม่พอแล้วมันก็ต้องมีการ
ครับ
up step เกิดขึ้นมาแล้วครับ
ครับ ขั้นต่อไปจากชามแล้วตอนนี้ต้องไปทำตรงไหนละ
มันก็คือรื้อรถ เริ่มมีการข้าง open ก่อน
ฮะ
พอข้าง open มันหมดที่จะทำเกี่ยวกับไม่ยุ่งกับเครื่องแล้วเนี่ยเราก็ต้องเริ่ม หรือ ใส่แคมเข้าไปแล้วก็
ครับ
ลูกเดิมมันเนี่ยเอา มาทำปาดเสื้อ
อ่า
แล้วก็ เอาลูกมาทำให้เป็นหัวนูน
ครับ
เพื่อ ให้รถมี กำลังอัดมากขึ้นเขาเลยเรียกว่าลูกเดิมกำลังอัด
ฮะ ครับ
แรงม้าก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกเท่าตัวหนึ่งเลยประมาณนั้นนะครับ
ครับผม อืม step ไล่มาแล้ว
ครับ
ชามแล้วมาชุดกำลังอัดแล้วมันยังไม่พอ
ไม่พอเพราะว่า
ครับ
มันมีข้อจำกัดเรื่องที่บอกครับมันคือ จำกัดเรื่องซีซี
อืม
มันคือ เรานั่งขี่ใช้งานจริง มันสู้ลม ไม่ไหว
ครับ
มันก็ต้องเริ่มมีการเริ่มขยับเปลี่ยนขนาดของลูกสูบ
ฮะ
พอจากลูกเดิมสุดท้ายตอนนี้ พื้นฐานเครื่องมันคือ Lead 125 Honda เนี่ย
ครับ
ดันแบบว่าทำรถมาแล้วสามารถใช้อุปกรณ์ร่วมกับ รถรุ่นอื่นภายในค่ายเดียวกันได้
ฮะ
ซึ่งมันก็คือ PCX 160 แล้วก็คลิก
ครับ ครับ
160 สุดท้าย เราก็เลยไปเบิกเสื้อ ลูกสูบของ PCX 160 แล้วก็คลิก 160 มาใส่ใน Lead ซึ่งมันใส่ด้วยกันได้เลยแต่
ครับ ฮะ
เราก็ต้องมีการ ปรับแต่งเรื่องเพราะเดิมๆมาเนี่ยหัวลูกมันก็อาจยัง standard ไม่มีกำลังอัดเท่าไหร่เราก็มาทำเป็นหัวนูนเหมือนสไตล์ลูกเดิม
ครับ
กำลังอัด
ฮะ
คราวนี้ปั้ง อันนี้เริ่มขี่ดีขึ้นเลย
ฮะ
แล้วก็ สุดท้าย เฮ้ย รถ stroke ของตัวรถยังไม่มีกำลังเท่าไหร่เราก็มีการนำข้อเหวี่ยงเนี่ยมา ใส่ชักยืดเพื่อให้มี
ฮะ
แรงม้ามากขึ้นคราวนี้นี่จากแรงม้าเดิมๆ8ตัว ทำไปทำมามันจะ 25 ถึง 28 แรงม้าซึ่งรถคนละคันเลยคันนี้
ครับ
จากวิ่ง100เดียวตอนนี้มันจะวิ่งอยู่170แล้วครับ 160 170ซึ่ง
ครับ อืม
มันเริ่มจะขี่ทางไกลได้ดีแล้วใช้คันเร่งน้อยๆก็มี top speed ที่แบบแช่ยาวๆ104 105รถไม่เหนื่อยเฮ้ยถึงแล้วอะไรประมาณนี้ครับผม
ครับคือพอเราได้ part ของตัว160มาซีซีเพิ่มแล้ว
ใช่ครับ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 
เรา มาแล้ว ลูกตอนนี้ใช้ลูกกันไปถึง step ไหนกันแล้วครับ
แล้วสุดท้ายเนี่ย ก็จะมี น้องๆที่ สไตล์บ้าบินคำว่าบ้าบินก็คือ รถศูนย์โลไม่ขี่เลย
ครับ
พี่ซื้อ เอามาทำเลยผมอยากได้แบบ ใหญ่สุดได้เท่าไหน เอาเลยลุย
ครับ
จะซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันจะสตาร์ทติดหรือเปล่า
ครับ
เพราะลูกที่เขาอยากใส่ที่เราคิดกันไว้กับช่วงชักอะไรเนี่ย คือ stroke ต่างๆเนี่ยเคยช่างต่างๆที่เขาเคยทำมาก่อนถ้าเอาในรถที่แบบทำง่ายๆไม่ได้แบบ ต้องอัปเดต modify หรือแก้ไขอะไรจนแบบ เยอะมากมายเนี่ย ไม่ติดแน่นอน
ครับ
แต่เราก็เลย ต้องลองก็คือเป็นคันเหลือง
ครับ ฮะ
ก็คือ ลูก
ครับ
70ชัก7มิล แต่ยังไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่า
ครับ
แล้วก็พอ เริ่มทำอะไรเริ่มอะไรแล้วก็คือพอเสร็จณวันแรก ไม่ติด <laughs> สุดท้ายต้องมีการแบบ
ครับอืม
modify เรื่องระบบสตาร์ทอะไรอย่างเงี้ยก็
อืม
ทำมัดไฟทำอะไรสุดท้ายพอติดตอนติดแรกก็ยังไม่ได้ ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงบ้างเพราะ
ฮะ
มันจะมีเรื่องระบบน้ำมันเรื่องปั๊มติ๊กเรื่องอะไรต่างๆซึ่ง เหมือนเราเริ่มมันเริ่มนับหนึ่งกับรถชุดใหญ่ๆเนี่ย
ครับ
แต่ โปรเจกต์เราที่ต้องการคือมันจะต้อง ขี่เล่นขี่ใช้งานได้ในชีวิตประจำวัน
ฮะ
แล้วก็ ต้องมีอัตราการเร่งที่ ไม่น้อย ไปกว่ารถไซส์ใหญ่ big scooter อย่าง Forza X-Max อะไรประมาณนั้นนะครับผม
ครับ อืม คือด้วยเวลานั้นย้อนกลับไปเวลานั้นอ่ะคือพี่ตุ้มยังไม่ได้ทำรถที่มัน เรียกว่าเกือบ open แล้วล่ะตอนนั้นทำรถแบบ step ต่ำล่างกว่านี้หน่อย
ใช่ step ให้ คือเราทำเป็นชุด kit เพื่อให้ พี่น้องที่เขาอยากจะ เอารถมาทำเนี่ย เขากลับไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันด้วยแล้วขี่ดีด้วยก็คือมันทั่วประเทศนะครับทุกจังหวัดอะไรเพราะรถเขาซื้อป้ายแดงศูนย์โลกันมาเขายังไม่ขี่กันเลยเขาก็ส่งกันมา
ครับ อ่าฮะ ฮะ
เยอะมากระดับแบบ แค่เดือนช่วงเดือนแรกนี่ ส่งกันมาแบบเป็นร้อยคันอะไรเงี้ย
อืมครับ
ครับผม
แต่สุดท้ายแล้วโปรเจกต์ big project ไอ้ลูก70ก็สำเร็จ
สำเร็จแล้วก็อรรถรสการขี่การอะไรแล้วเรา
ครับ
แต่กว่าจะจบได้ก็ ลูกติดลูกแตก ก็หลายปัญหาเก็บแก้ทีละเล็กทีละน้อยจนสุดท้าย
ครับ
เจ้าของรถก็คือ ใช้งานทุกวัน
อ่า
ขี่มาจาก ร้านเขาอยู่ของเจ็ด
อ่า
ขี่ไปกับ แฟนเอาใช้ ขับ แบบซื้อกับข้าวส่งขนมจีนสบายๆเลย
อ่า ครับคือเป็น step รถซิ่งที่ใช้งานได้
ใช่
ครับผม
คอนเซปต์ที่นี่จะต้องเป็นอย่างนั้นต้องใช้งานได้ทุกวัน
ครับผมครับผม ครับสำหรับไอตัวรถเหลืองแล้วกันคันนี้ไอตัวโปรเจกต์
อ่ะ
ลูกสูบโตคันแรกใช้เวลานานเท่าไหร่ครับในการทำ
กว่าโหยอันดับแรกรอไหลนี่ เกือบ2 เดือน
ครับ
แล้ว พอมาประกอบได้ อันนั้นใช้เวลาประมาณไม่น่าจะเกิน 3 อาทิตย์
อืม
ก็จบคอร์ส
ครับ
ก็คือใน3 อาทิตย์ก็ลุยก็ที่บอกครับ มีทั้งลูกติดลูกแตกมีก็หลายปัญหา
ครับ
ปัญหาแรกก็เรื่องระบบสตาร์ทก่อนเลยแต่สุดท้ายผ่านมาทุกอย่างทุกจุดแล้วก็
อืม
ผลงาน ก็คือ เป็นรถที่ คือเขามีรุ่นแข่ง งานใหญ่ของ รถ สกูตเตอร์ล้วนๆก็คือ
ครับ
ที่หนึ่งของรุ่น Lead Open
ครับ
ที่สนาม นาเกลือ Speed Drag
ครับ
ประมาณนั้นนะครับ
อืมเวลาเขาอยู่เท่าไหร่ครับตอนนั้น
วันนั้นที่ลงพื้นคือเสร็จแล้วก็ ขับไปเลยนะ
ฮะ
ขับจากร้านเนี่ยไปที่สนามเลยไม่ได้ยกขึ้นรถไป
ฮะ
ตอนนี้ไม่ได้คือสไตล์ touring ไม่ได้ไปบีบหรือแบบ ลดระยะให้มาวิ่งสั้นใช้ระยะวิ่งยาวในการวิ่ง
ครับ ฮะ
อยู่ 12.5 ครับ
อืม
12.5
ครับ
ครับผม
อืม คือจากโปรเจกต์นั้นพอเรียบร้อยแล้วเจ้าของไม่ได้ไปต่อ ในการพัฒนา
ก็ ตอนนี้คือมันใช้งานได้จริง
ครับ
แล้วก็ถือว่า ถ้า ขี่เล่นหรืออะไรก็ แรงแรงแบบว่าตอนนี้ก็แบบว่าชุดนั้นวิ่ง190กว่าเหมือนกันใช่ครับ
ครับผมก็สุดๆละแต่ว่าทราบว่าพี่ตุ้มเองก็ยังพัฒนาลีด
ใช่ครับ
ใน step
เรา ต้องมีการพัฒนาขึ้นไปต่อใช่ครับใช่ครับ
ครับผม ครับ ตัวที่พี่ตุ้มพัฒนาล่าสุดมันขยับไปจากคันนั้นยังไงบ้างครับ
คันขยับมาคือ เราก็ต้องมี ต่อยอดเรื่องทั้งเรื่องช่วงชักยืด
ครับ
เรื่อง น้ำหนักข้อเหวี่ยง
ฮะ
แล้วก็ขนาดของลูกสูบ
ครับ
เพื่อให้ได้แรงม้ามากขึ้น
ครับ
อะไรมากขึ้นคนละเรื่องคือเป้าหมายเราคือพิชิต200 GPS
ครับ
ในรถไซส์เล็กแล้วก็ขี่ใช้งานได้อะไรประมาณนั้นนะครับ
ฮะ ครับ นอกจากเร็วแล้วยังต้องเหนียวด้วย
สำคัญเลยก็อุปกรณ์ที่เราใช้แต่ละอย่างนี่คือ
ครับ
เสื้อสูบ CNC ลูกสูบต้องเป็นลูกฟอสก้านฟอส
ครับ ฮะ
คือทุกอย่างต้องทนไว้ก่อนเพราะว่า
ครับ
ถ้ามันพังมา มันอันตราย
ครับ
เราต้อง safety ระบบเพราะว่า แข้งแตกหรือว่าลูกแตกก้านขาดอะไรในพวกนี้ รถมันไม่ได้พังอย่างเดียวมันอาจทำให้เรารถล้มได้อะไรประมาณนั้นนะครับ
ครับ ครับ เพราะพี่ตุ้มครับยกตัวอย่างอุปกรณ์ที่พี่ตุ้มพัฒนาขึ้นมาสำหรับ Lead ตอนนี้มีอะไรแล้วบ้างครับ
ก็ถ้า ทั่วไปมันจะเป็นเสื้อสูบของ ตรงรุ่น
ครับ
ก็จะเป็นพวก PCX 160 คลิก 160 เราซื้อมาแล้วก็
ฮะ
มาปรับแต่งปาดเสื้อ ทำหัวลูกอะไรพวกนี้ก็ใช้ได้เลยแต่
ครับ
ในนั้นที่นี้พอลูกไซส์ใหญ่ๆปั๊บ
ครับ
ต้องเป็นเสื้อ CNC ละ
ฮะ
เพราะว่าเนื่องด้วยความสูงของตัวเสื้อเพราะมันมีการชักยืดเข้ามาเพิ่มขึ้นอีกเป็นระดับแบบ10
ฮะ ครับ
มิลอะไรอย่างเงี้ยคราวนี้ปุ๊บ
ครับ
น้ำมันต้องการน้ำหล่อเยอะๆ
ฮะ
ความทนทุกอย่างเราเลยทำเป็นเสื้อ CNC ออกมา
ครับผมส่วนนี้ก็คือพี่ตุ้มออกแบบแล้วก็สร้างขึ้นมาใหม่เลย
ครับผม ใช่ครับใช่อันนี้เราต้องคือ
นะครับ
เราอยากได้ตามใจเราเพราะว่า
ฮะ
เรา จะได้ทำงานแล้ว มันแบบว่า ไม่มีปัญหาอะไรแต่แบบว่าถ้าไปซื้อของที่เขาทำมันอยู่แล้วแล้วมาลองบางทีลองผิดลองถูกมัน
ครับ
<laughs> เสียทีละ ยิบย่อยยิบย่อยมันแป๊บๆมันก็หลายหมื่นบางทีเป็นหลักแสนอะไรประมาณนั้นนะครับ
ครับ โหแล้วตัวนี้พี่ตุ้มใช้เวลาในการคิดค้นพัฒนายังไงนานไหมครับ
ชุดพวกนี้ถ้าออกแบบ ดีๆเลยรอบเดียวจบเลยครับไม่ต้องมานั่งเจอปัญหาอะไรเลย
ครับผม ครับผมณเวลานี้ถือว่าเสื้อตัวนี้โอเคแล้วใช้งาน
ครับผม โอเค
ครับผม
โอเคเลยครับ
แล้วในส่วนอื่นอย่างพวกข้อเหวี่ยงหรืออะไรอย่างนี้ต้องมีการปรับอะไรเงี้ยพี่ตุ้ม
โอ้โหข้อเหวี่ยงถ้าเป็นรถ ถ้ารถสเปคเล็กๆเราใส่สลักยืดไปก็
ครับ อ่า
ใช้ได้เลย
ครับ
เราไม่ต้องเสียเวลา อะไรมากมายแต่ถ้าเป็นสเปค
ฮะ
ใหญ่ๆ ข้อเหวี่ยงต้องแบบมีทั้งมีครอบข้อเหวี่ยงเพิ่มถ่วงเพิ่ม
อืม
แล้วก็ก้านเปลี่ยนเป็นก้านฟอสทุกอย่างแล้วก็มีการเชื่อมปรับแต่งเพราะมันเป็นการที่ ยืดที่ข้อเหวี่ยงแล้ว
ครับ
ครับผมเปลี่ยนตำแหน่งที่ข้อเหวี่ยง
คือ คือพวกนี้ต่างๆนี้ต้องทำให้มันเข้ากันกับ step รถที่เราทำว่าทำใน step ไหน
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ และในส่วนอื่นครับพี่ตุ้มอย่างระบบเชื้อเพลิง
ตอนนี้ระบบเชื้อเพลิงก็เหมือน เรายังต้องใช้ E85 เป็นตัวใช้งานอยู่เพราะ เราต้องการแรงม้าที่เยอะที่สุดในแต่ละ
อ่า
step แต่ ตอนนี้ก็ มันก็เริ่มมีเริ่มปั๊มมันเริ่มน้อยลงแต่ว่าณตอนนี้ ต่อไปอนาคตถ้ามันน้อยกว่านี้เดี๋ยวเราต้องมาเปลี่ยนระบบเชื้อเพลิงมันเป็น E20 แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องมาปรับพื้นฐานการ จูนใหม่
ครับ
หาค่าสำหรับ E20 แต่ณตอนนี้ เราก็ยังขอเป็น E85 ไว้ก่อนเพราะ
อ่า
ที่ร้านจะเน้นว่า ขอแรงสุด
ครับ
ขี่ดีสุดให้ได้แบบ อรรถรสดีที่สุดครับประมาณนั้น
อ่า ครับพอเครื่องแรงแล้วพี่ตุ้มในส่วนของระบบระบายความร้อน
ครับผม
ต้องปรับตามอีก
ตอนนี้ก็ต้องมีพวกระบบหม้อน้ำ
นะฮะ
ชุดวาล์วน้ำ
ครับ
อะไรต่างๆเพื่อให้มัน โฟ ระบายความร้อนให้ดีเพราะลูกยิ่งใหญ่ ความร้อนยิ่งสะสมเยอะขึ้นถ้าระบายไม่ทันยังไง มันจะต้องเจอปัญหาเรื่องลูกติด ลูกแตกอะไร สารพัดเรื่องแน่นอนเลยครับครับผม
ครับ พี่ตุ้มครับในส่วนของค่าใช้จ่าย มันก็น่าจะไล่ไปตาม step
ใช่ครับใช่ครับ
ครับผม จากพื้นฐานเลยค่าใช้จ่ายน่าจะอยู่ประมาณเท่าไหร่
พื้นฐานเลยถ้าเป็นชุด รถศูนย์โลอยากขี่ดีขึ้นเนี่ย เตรียมเงินมาประมาณสัก 9,500 มันก็จะได้ทั้งท่อ
ฮะ
จูนบนไดโน่เห็นแรงม้า ชุดชาม ชามลิ้น ท่อกรองเฟืองท้ายอะไรครบหมดเลยครับ
ครับผม
ครับแล้วก็ ขึ้นไปอีกหน่อยก็จะเป็น ไอ้กำลังอัดเราจะข้ามไปแล้ว
อ่า
เราจะข้ามไปที่ ลูก60ชัก3แล้ว
ครับ
ชุดนั้นอุปกรณ์ครบรวมทุกอย่างก็จะอยู่ประมาณ
อ่า
28,000 แล้วก็พอขึ้นไปอีกมันจะเป็น62ชัก3อันนั้นประมาณ 36,000 แล้วคราวนี้ก็ขึ้นไปอีกก็เป็น65 ชัก3ก็อยู่ประมาณ
อืม อ่า
40,000 กว่าบาท
ครับ
แล้วก็ขึ้นไป เวลหนึ่งก็จะเป็น66ชัก7ประมาณ
ครับ
55,000 แล้วก็ step แบบคันเหลือง ของมันค่อนข้างที่จะ เราเน้นอุปกรณ์ที่ดีทุกอย่างคือต้องทนแล้วก็ใช้งานแล้วไม่เจอปัญหาอะไรเลยเนี่ย ถ้าชุดนั้นนี่ มัน ต้องมีลูกค้าเอามาให้ทำแบบคันเหลืองแล้ว2คันก็คือตกแล้วกลมๆ ไว้คันละเขาให้มาคันละแสนอะไรประมาณนั้น
ครับผม
ใช่ครับใช่ครับ
ก็เพื่อนๆก็ลองเลือกดูว่าอยากจะทำใน step ไหนปรึกษาพี่ตุ้มได้ว่าการใช้งานเราเป็นยังไงแล้วเลือก
ใช่ครับ ใช่ครับ
step ไหน
ใช่ครับใช่ครับ
อย่างตัวเสื้อชุดนั้นลูกเดิมไหมครับ
ครับผม อันนี้คือเดิมเลย
ฮะ
พอเดิมเลยปั๊บ มันก็จะ ข้ามมาต่อไปก็ปุ๊บอันนี้ พี่เห็นนะปอกคน
ครับ
ละไซส์ละลูกใหญ่กว่าละอันนี้ก็จะเป็นเสื้อ
ฮะ ฮะ
PCX 160ละ
ครับ
ก็จะมีขนาดลูกโตลูกจาก53มาเป็น60มิลละ
ฮะ ฮะ
แล้วคราวนี้มาปึ้งเลยคราวนี้อันนี้
นี่คือ
เสื้อ CNC ละ
ครับ
อันนี้ไซส์จะ70มิลแล้ว
ฮะ
อันนี้70มิลละ
ครับ
เสื้อเป็น CNC ก็ ข้างในก็จะ ตีปอกได้ใหญ่กว่าเสร็จแล้วก็มีระบบน้ำเลี้ยงอะไร ที่เยอะกว่าครับประมาณนั้นอันนี้จะไม่มีประเก็นเลย
ครับ ฮะ
มันจะมีข้อดีเพราะว่าบางทีเรายื่นระดับ7มิล10มิลเนี่ยประเก็นมันต้องหนาระดับ10มิล
ครับ
15มิลเหมือนแบบตอนนั้นเราจะ
ฮะ
เป็นเสื้อเดิมแล้วต้องต่อประเก็นเนี่ยมันจะดูแบบโอ้โห ประเก็นหนาขนาดนี้ชักกัน
อ่า อ่าอ่า
เท่าไหร่เนี่ยอะไรประมาณนั้นแต่อันนี้
อ่าอ่าอย่างตรงนั้นไหมครับพี่ตุ้ม
ใช่แล้วใช่แล้วเนี่ยเพิ่งเสร็จ
ฮะ ดูลักษณะนั้นคือ ปากหนา
นี่เป็นเสื้อ พวกPCX แล้วเอามาเนี่ยประเก็นมันระดับ
ฮะ
โอ้โห10กว่ามิลเกือบ20มิลเลยครับใช่ครับ
ครับ คือตัวนี้ก็ตัดปัญหาในเรื่องของอะไรนะน้ำมันที่จะ
ประเด็นเรื่องคาบคือการต่อประเก็นเนี่ยมันก็ต้องมี รองประเก็นบนล่าง
ครับ
พอเป็นประเก็นปีเนียมเสร็จต้องมีประเก็นแผ่นมาเป็นตัว ซับหน้า หน้าเสื้ออีกทั้งคู่เนี่ย
ฮะ
ยังมีปัญหาเรื่อง ละอองน้ำมันอะไรที่มันหยด
ครับ
เยิ้มเป็นไปได้มันมีอยู่แล้วเพราะหน้าเสื้อบางทีมันมีตามดมีอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยปุ๊บมันก็จะตัดทิ้งตรงนั้นไปได้ค่อนข้างเยอะ
ฮะ อ่า ครับ
เครื่องมันก็จะแบบสะอาด
อ่า
ดูน่าใช้อะไรประมาณนั้นนะครับ
ครับผม
แล้วในส่วนของข้อพี่สามอันนี้มันต่างกันไงบ้าง
ข้อเหวี่ยงต่างกันคือ
ครับ
อย่างอันนี้เป็นอย่างที่บอกก็คือ ไม่ครอบ
ฮะ
อันนี้จะ ขยายความโตเห็นไหมอันนี้จะดูใหญ่กว่า
ครับ
อันนี้จะดูใหญ่กว่า
ฮะ
แต่อันนี้ไม่ใช่ข้อลีด
อ่า
อันนี้จะครอบมาแล้ว เนี่ยครอบมันจะครอบความสูงมันจะเพิ่มขึ้นมาประมาณนั้น
อ่า
จะได้น้ำหนักที่ดีขึ้นสำหรับรถขี่ทางไกลอะไรประมาณนั้น
ครับ อืม
ซึ่งก็จะแนะนำสำหรับคนที่ยัง ขับใช้งาน เป็นไอตัวของ Daily Use อยู่ ถ้าเกิดว่าจะขับทุกวันก็ควรจะต้องอยู่ใน
ใช่ใช่
step นี้ก่อนอย่าเพิ่งข้ามนะพี่
ใช่ครับใช่ครับ
นอกเหนือจากอันนี้มีอันอื่นที่พี่ทำเองบ้างไหมครับ พวกชองพวกชามหรือว่าอะไรพวกนี้
ก็ชามตัวชามก็จะเป็นชุดตามนี้
ฮะ
อันนี้ก็คือแต่ เราก็เอามาปรับแต่งองศา
ครับ
ให้ เข้าตามกับ step รถน้ำหนักเม็ดที่แตกต่างอะไรกันเลยคนละเรื่องครับ
ฮะ ทุกวันนี้ด้วยความกระแสความนิยมของ Honda Lead ก็มีผู้จัดหลายๆท่านที่เอาLead
ครับผม
เข้าไปบรรจุในการแข่งขันตอนนี้วงการแข่ง
ใช่ครับ
ในรุ่นของ Lead เป็นยังไงบ้างครับพี่ตุ้ม
ก็มี ตั้งแต่รุ่นที่ เขาเรียกว่ารุ่นเล็กสุด
ครับ
รุ่นเล็กสุดก็คือชาม ท่อ remap
อ่า
แล้วก็ พอขยับมาก็มี60ชักเดิม
ครับ
แล้วก็มี63ชัก3แล้วก็ คราวนี้เป็นรุ่นใหญ่สุดก็จะคือ Lead Open คือไม่จำกัดเรื่องการทำเครื่องยนต์
ฮะ
Modify จำกัดกันแค่ว่า น้ำมันต้องเป็นน้ำมันปั๊มอะไรประมาณนั้นนะครับ
ครับ อืมแล้วตั้งแต่เริ่มมีการแข่งขันขึ้นมามันพัฒนาเติบโตขึ้นไหมครับในรุ่นของลีด
เติบโตขึ้นเลยครับเติบโตขึ้นเลยก็จะมี
ครับ
ช่าง ร้านหรือ น้องๆที่เขาซื้อรถกันแล้ว เขาทำกันแล้วเนี่ยก็บางทีก็อยากจะไปแข่งเพราะรายการมันจะทั่วประเทศอยู่ครับตอนนี้
ครับผม ในเร็วๆวันนี้กลางปีจัดแข่งจัดอันดับรถ Honda Lead ที่เร็วที่สุดในประเทศไทย
ครับผม ครับ
มีโอกาสเห็นรถของ T-Speed ลงไปวิ่งไหมครับ
อ๋ออันนี้มีแน่นอนเลยครับเดี๋ยวทำไปร่วมแข่งขัน
ครับผม
หลายๆรุ่นอะไรประมาณนั้นนะครับ
ฮะ ครับผมอย่างตัวที่เป็นไฮไลท์สุดเลยของช็อปวันนี้ก็คือ Step Open
คือ ที่เราเน้น รุ่นนี้เพราะ เราชอบตรงที่ว่าคือเรา คอนเซปต์เราคือขี่ใช้งานได้จริง
อ่า
และใช้ในชีวิตประจำวันได้แล้วก็ ไปไหนได้ ใช้ความเร็วได้แบบระดับ top speed เยอะๆเนี่ย แล้วก็ข้อสำคัญเลยคือ ไปแข่งแล้ว เราไม่ต้องมานั่งรื้อรถถ้าได้รางวัลรับถ้วย ก็กลับบ้านเลยไม่ต้องมาเสียเวลาไปรื้อดูว่าลูกสูบเท่าไหร่ช่วงชักเท่าไหร่คือ
ฮะ
เราชอบแบบนี้มาก
ฮะ
ก็คือจะรุ่นหลักๆเราจะเป็นรุ่น open ไปเลย
ครับผม
ประมาณนั้นนะครับ
ก็เอาไว้รอติดตามชมในการแข่งขันนะครับว่า Lead ของ T-Speed จะร้ายกาจขนาดไหนพี่ตุ้มครับวันนี้ในช็อป T-Speed ให้บริการด้านไหนบ้างครับตอนนี้
ตอนนี้ก็คือเริ่มตั้งแต่ ลูกค้าทักมาหรือโทรมาเนี่ยก็เริ่มตั้งแต่ พี่หารถไม่ได้ก็หาซื้อ รถ0 โลป้ายแดงให้เลย
ครับ
แล้วก็ เริ่มตั้งแต่ชามใบเดียว
ฮะ
รถเดิมๆชามใบเดียวจน step ใหญ่ยันแบบคันเหลือง
ฮะ
อะไรอย่างนี้เลยแล้วก็ จะโหลดหน้า จะใส่โช้คแต่งโช้คหลังแต่ง เบาะปาด ล้อสี
อ่า
แล้วก็แต่งทั้งคันให้สวยงามเนี่ยเราจัดการให้ทั้งหมดคือทั้ง
ครับผม
เรื่องความแรงที่เพิ่มขึ้นแล้วก็เรื่องความสวยที่ น่าขี่ด้วยอะไรประมาณนั้นนะครับ
ครับ แล้วนอกจาก Lead ที่จอดเต็มช็อปอยู่ทุกวันนี้แล้วรุ่นอื่น ตอนนี้
โอ้โห ก็ Forza X Max ก็นี่เข้าใหม่มาอีก
ครับ
เกือบ20 คัน
ฮะ
แต่เราก็บอกแล้วว่าตอนนี้ Lead ในร้านจอดอยู่อีก 20-30 คันที่กำลังทำอยู่ครับประมาณนั้น
ครับ ฮะ ครับก็เป็นว่าเพื่อนๆที่สนใจนะครับก็ลองติดต่อเข้ามาที่ช็อปพี่ตุ้มนะครับที่ T-Speed ในเรื่องการ modify รถต่างๆนะครับว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ลองปรึกษาพี่ตุ้มดูว่าจะทำอะไรยังไงได้บ้างนะครับวันนี้ขอบคุณพี่ตุ้มมากครับพี่ขอบคุณครับ
ครับผม